ให้บานิต้าสาธุไปเอาออกมา
มีอีกบ่
มีอีก
ข่อยมีแล้วเนาะอันนี้มาได้จะเป้าออกมา
โอ้ย
ขอได้เปิดตัวถอยไปก่อนอย่าเพิ่งยังไม่เปิดตัว
ก็บอกให้อย่าพึ่ง
ข่อยกับพี่หมอแค่นี้กันมาแข่งกับเจ้าแม่
เปิดตัวบอกให้มันต้องยิงไง
ต้องยิงไง
เออ ว่าไปหมอ
และช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ท่านจะได้พบและสัมผัสกับการแสดงด้านหน้าเวที
ทีทีที
ของทีมงานแพรวพราวแสงทอง
ทองทอง
และนี่คือหมอแคนนะแต่โอ้ย
เอามาละล่ะ มา
ออกมาซะมา
เป้ากันเป็นกันเนาะตาสาธุ
เออ
แต่ว่าหมอแค้นบุรีคือไม้มาลันยา
เป็นยัง
ดังวีคือกัน
โอ้ย
บ่บ่ก็คือไม่มาลันยา
คือไง
ก็ดังบุ๋มมาลันยูหมอแค้นแม่มยังว่าคือขี่กระเดียนแท้
เออเอาเป่าดีดี อย่าให้มันหลุดนะวันนี้นะ
หมอแคนมาแต่ใช้นานคนนี้นี่
แน่นอน
พี่พี่สู้เขา
เออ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 เด้อชายเด้อเด้อชายเด้อเด้อชายเด้อเด้อชายเอ้ย หมอแคนมาจากคณะ Likay
เดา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 
ไหนเด้าแบบพี่อาเกิดเทิงให้ดูหน่อยสิ
แม่หมอแค้นข่อยในหุ่นจักที่บ่หยังนี่หนาหมูแต่ว่าเอวกับตาย
มันเป็นแนวไหน
คุณแม่ครับ จมูกผมพังแล้ว ผมผมคงเดาต่อไม่ได้แล้วจมูกพัง
ที่นี่ใจนี่แม่
คลินิกเดียวกับเจ๊เขาเลย
ว้ายเสียชื่อกูเบิร์ด ได้ยินข่าวว่าพี่อ่างเถิดเทิงก็มาเหรอคะวันนี้
โอ้โหมาแน่นอนโคงที่นี่ใจดีมากเลย ผมนี่เคยเป็นเคยที่นี่ด้วยนะ
ใช้คำว่าเคยเป็น
เคย
จริงเหรอคะ
เป็นได้สองวันกูเลิกเลย
ทำไมอ่ะ
ไอ้ผายให้กูคนครอบครัวมาอยู่นี่
เออแล้ว
แล้วมึงคิดดูดิจะพากูอย่างนี้กูจะเอาอะไรแดก
เอาแม่สีตางก็มาเหรอคะ
โอ้วันนี้แม่มาทุกคนอย่าตีกันนะ ถ้าทุกคนตีกันนี่แม่สั่งหยุดเลยนะ หยุดโดยไม่มีอะไรกั้นเลยนะ
หมอแค่หมอแค่ยังไงมันคืออีเกีย
เอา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 
ฮะ
พ่อดาวบันดอนกับมาบอก
หืมว่าไปเพิ่นจิมาแต่ใส่บ่ดาว
บ่ได้มาตาดาบันดอนอาจารย์ยอดกะมา
นัตถิกัมมังสมะพลัง แรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี
สวัสดีครับพระพยอม
โกรธคือโง่
บ่
โกรธคือโง่
แต่ว่าอาจารย์ยอดเพิ่นอยากได้ไปอยู่น้ำอยู่เลย
ฮะ
อาจารย์ยอดอยากได้ไปอยู่น้ำอยู่
เอาเอาพี่แอดคาราบาวเข้ามาดิ
สวัสดีครับพี่น้อง
อีเด้มึงเป็นหยังไงแน่นี่
ไอ้ไม้แม่ไอ้ไม้ไอ้ไม้ไอ้ไม้
ขั้นเว้าเรื่องความนี่บ่โอ้ยไอ้กับมา
ไปฮอดไป
ไปยัง
ผู้นั้นผู้นี้มาแล้วฮักไปเถอะ
ไปกูอยากนอนพอดี
รับเสื้อหลาย
เอาเดเด้ตามหาแฟนกับมาที
มาแล้วเกี่ยมนั้นกูบ่ได้เว้า ตามหาแฟน ผู้บ่าวขู่คัน ใครยังโสด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครูขันเมย์มึงติดกันทะละล่ม
ก็คูขันอำเภอ
เอาครูขันบอก
ตำบลตำบล
ตำบลกันทะละลม
แพ้วแพ้วแพ้
สมมติบางแรงขี่รถไปอำเภอคูขันไปอำเภอกันทะลมคุณแม่
แม่ขอโทษหลายๆจ้า
เอาไหมเด้
มันนี้กูรับครูขันสิ
ตำบลกันทะละลมอำเภอคูขัน
โอ้ยคาตานอนตั้งสั้นละบ่เป็นทาง
บ่แม่นโซเฟอร์พาไปอำเภอกันทะละลมผุนวะเนาะ
มีมึงมี
สมพ่อมาคำแหละเนาะ
เออ
แพ้วพ้าวนาล่าหีตีเวิร์ด
โอ้ย
ตาตี
เอาไหม
เอาเด้เด้ว่าไป
ตามหาแฟน ผู้บ่าวขุขัน ใครยังไม่มีแฟน จีบเราได้นะ เราโสด แต่บอกไว้ก่อน เราไม่ใช่ผู้หญิงนะเงือ
เด้เด้
ฮะ
บอกผู้ชายอาบน้ำหน่อย
แต่ฝากอย่างหนึ่งได้ไหม ผู้บ่าวศรีสะเกษเต้นหน้าห้านเสร็จแล้วกลับไปอาบน้ำด้วยคอยเหม็นมาก
โอ้
หนาวปะนี่ก็บ่อาบเด้อแม่
ตามหาอีกแฟนอีกนะตามหาแฟนอีกแบบเวอร์ชันคนเบิ่งหลายๆนั่นนะ
ว่าฉันคนเมืองได้หลายว้ายเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออ
แม่นตัวนะ
แม่นอีไดแหละอยู่ในโทรศัพท์นะเด้
เขาตะขี้เดียดแค่นั้น
ไม่ใช่ค่ะอีนั้นเฮี้ยกว่าหน้าเฮี้ยกว่า ตามหาแฟน ผู้บ่าวคอยเสียก อยากบอกว่าเราเงียน
<laughs>
นี่บ่ดังดัง
เด้เด้เด้
เออ
คนกดไล่หลายบันได
คนคนเบิงสามละสามสิบกว่าล้าน
เออ
คนกดไล่สามโอ้ยหลาย
คนคอมเมนต์สี่หมื่น
คนคอมเมนต์สี่หมื่นด่าขออยู่สามหมื่นเก้า
โอ้
อีกอีกพันหนึ่งไล่ข่อยไปสีเขียว
ไปเอาเงิน เอาจวดจาดอาจารย์เฮา
มา